เยอะมาก อะไรนะ ใช่ โอ้ มาเที่ยวงานงิ้วสมเด็จค่ะ มา ห้าม เอ้ยรถพี่ตุน <laughs> ไหนเอาไปเข้าไหนมันเข้าหลังร้านเขานั่นแหละเขาต้องไปอะไรยังไง ฮะ
เดินไม่ได้ต้องไปหาตรงที่มัน
ตอนนี้หาทางเข้าไม่เจอรถติดยาว มันต้องมีทางเข้า โอ้คนเยอะมากเลยพี่ตุน ไหลยังกะอันนั้นเลยอะ กาชาดหนักกว่ากาชาดอีก เออเราไหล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  ไหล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  บอกก็ อะไรนะ ใช่
นี่เด็ตัวน้อยมา ได้5 ผืนผืนละ12 บาท ของบริษัทได้เลือกเอาได้ ของผู้ชาย80บ็อกเซอร์ได้4 ผืน นี่บ็อกเซอร์นี่ถูกผืนละ20ตัวใหญ่สับผมอยู่ป่ะ
มีส้ม โอ้โหน่ากินมากเลย เนาะ ยาเฮายา อ๋อมันต้องมีข้างในพี่ตุ่น เพราะว่าข้างในมันเป็นโซนเหมือนกาชา ต้องอยู่ข้างในนี่แหละเออ
ย่าง นั่นไง ย่าง
ไป
ซื้อแล้วต้องไปกินยังไง
มันต้องมีที่นั่งเชื่อค่อยเนี่ย
นั่นไงปลาเผาเนี่ย
เชื่อค่อยเนี่ยมันต้องมีที่นั่งกิน
นั่นไง ไม่มี
เพราะว่าข้างในมันมีอะไรรู้ไหม มันมีโซนของเล่นนี่ไง มีปลาเป้า มันมีนู่นมีนี่
นี่ไงไม่เห็นมีที่นั่งเลย โอ้นี่ไง
ต้องมี เอาเฮ็ดหยัง ก็หาแม่มันสิ สีอะไร
ร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ พวกเราจากสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ
อายออกมาพอดี
ไปนะ เอายังมาใกล้ได้พยาเขาตีกัน
อ้วนแปลงหมด นี่ข้างในฝั่งเนี่ยเขาเจ้ามาเล่นอยู่ข้างใน
ฮะ
เขาเจ้ามาเล่นอยู่ข้างใน หมายถึงว่าของเล่นมันหลายไง
อันนี้เต็มอยู่ไหม